รายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีมีสาระจากโรงเรียนมากมายอาทิเช่น พิธีเปิดงานชุมนุมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานครั้งที่สองของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตหนึ่ง การน้อมนำพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบด้านมีงานทำมีอาชีพส่งเสริมการเรียนรู้ในการฝึกทักษะรายวิชาการงานอาชีพเพิ่มเติมภายใต้โครงการตัดเติมใจกับท่าจีนบาร์เบอร์ของโรงเรียนท่าจีนอุดมวิทยาจังหวัดสงขลาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสอง ภาพยนตร์สั้นรางวัลชนะเลิศจากโครงการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาทด้วยการศึกษาสู่การปฏิบัติในหัวข้อรักและภูมิใจในท้องถิ่นของดีบ้านฉันเรื่องสุขนี้ที่บ้านเกิดของโรงเรียนบ้านกุยแหย่จังหวัดกาญจนบุรีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตสาม กิจกรรมมือเราสร้างโลกสร้างนิสัยรักสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพังงาภูเก็ตระนอง และในช่วงพุธเช้าข่าวนักเรียนประจำสัปดาห์นี้ขอนำเสนอโรงเรียนสีเขียวต้นแบบด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมพะเยาน่าอยู่รู้รักพลังงานและสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนพะเยาพิทยาคมจังหวัดพะเยาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพะเยารวมติดตามรับชมกิจกรรมดีมีสาระในรายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนประจำวันพุธที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป